วันที่มีเพลงตัวเองจริงคือวันที่วันที่รักติดไซเรน
มันดังมากๆอ่ะทางทางค่ายก็รู้อยู่แล้วว่าเราชอบร้องเพลง
ใช่เพราะว่า
และเขาบอกเราก่อนไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำเพลงให้นะนี่คือซิงเกิลแรกในชีวิตนู่นนี่นั่น
ไม่ไม่คือตอนนั้นพี่บอสพุ่มกับ My Ambulance อะ
เออ
อืม
เออรักสุดใจนายฉุกเฉินอะเขาเหมือนเขามีเพลงนี้มาแล้วเขาก็คิดว่าจะเอาใครร้องดีแล้วก็เลยคิดว่าเออก็เอาแพรวาร้องก็ได้
อืม อืม
แล้วหนูเป็นคนแบบถ้ามีใครสักคนที่เขามั่นใจในตัวเราอะ
อืมอืมอืม
หนูรู้สึกว่าหนูจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง
เออ
อืมอืม
หนูก็เลยแบบได้ ก็ฝึกเลยแต่ตอนฟังแล้วพอได้ไอซ์มาแบบพอมานั่งฟัง demo กับไอซ์ในห้องประชุมอะนั่งจำได้เลยว่านั่งอยู่แล้วพอฟังครั้งแรกหนูแบบหนูหันไปมองหน้าไอซ์แบบ แล้วหนูหันไปมองหน้าพี่เขาว่าเราลดคีย์ไม่ได้เหรอคะ
<laughs> เพราะมันสูงมาก
สูงสูง
เขาบอกว่าลดได้ ไอซ์บอกว่าผมว่าสูงนะสำหรับพี่แพรวาสูงมากนี่บอกว่าใช่
อืม
ลดได้แต่ว่าผู้ชายจะไม่เพราะนี่ก็แบบ อ่ะไม่เป็นไร งั้นไม่ต้องงั้นไม่งั้นลองไม่ลด
ลุย